สนับสนุนโดย Roza แฟมิลี่ฟู้ดเชื่อมรสชาติความสุขของครอบครัว
สวัสดีครับ อุ่นใจใกล้คุณหมอ Special มาแล้วนะครับสำหรับในวันนี้เราสองพ่อลูกจะมาพูดคุยเกี่ยวกับข้าวกล้องและข้าวขาว เอามาต่อสู้กันสู้กันสู้กัน อันไหนดีกว่ากัน เดี๋ยวไปเจาะลึกกันนะครับ คุณพ่อครับ ข้าวขาวกับข้าวกล้องมีให้เราหาซื้อได้ง่ายขึ้นมากกว่าสมัยก่อนมากเลย ข้าวขาวกินเป็นปกติกันอยู่แล้ว ข้าวกล้องสมัยก่อน หากินหาซื้อยากมาก สมัยนี้หลายร้านนะไม่ว่าจะร้านข้าวแกงนะไม่ว่าจะร้านแถวไหนก็แล้วแต่ไปเนี่ยเชื่อได้เลยว่าถ้าเดินเข้าไปในร้านขายข้าวเนี่ยสักร้านหนึ่งจะต้องมีข้าวกล้องให้เรากิน แต่หลายคนก็สงสัยครับคุณพ่อว่า แล้วข้าวกล้องมันดีกว่ายังไงอ่ะคุณหมอกินแล้วมันไม่อ้วนจริงหรือเปล่า กินแล้วมันมีไฟเบอร์เยอะจริงไหมวันนี้ต้องให้คุณพ่อมาตีแผ่กันหน่อยแล้วครับว่าข้าวขาวกับข้าวกล้องถ้าเลือกได้ จริงๆแล้วเราควรจะเลือกกินอะไรกันแน่ครับ
แนะนำเลยนะครับ ข้าวกล้องข้าวซ้อมมือเรื่องเดียวกันนะครับ ชื่อเดียวกัน ข้าวซ้อมมือหรือข้าวกล้องนั้นเป็นข้าวที่มีคุณภาพต่อสุขภาพอย่างยิ่งเลยนะครับ แต่ว่าแฟชั่น ในภัตตาคารต้องกินข้าวชนิดที่มันออกขาวๆจะได้ดูสวย แฟชั่นแบบนี้ครับทำให้ความเชื่อของคนเราเปลี่ยนแปลงไปค่อยๆเปลี่ยนไปทีละน้อยจนกระทั่งกลายเป็นว่าคนไปหันไปกินข้าวขาวขาวแท้ๆ ข้าวขาวแท้ๆนั้นเกิดจากการที่โรงสีเขาขัด เขาสีข้าวไว้หลายๆครั้ง สามครั้งสี่ครั้งห้าครั้งแล้วแต่ความปรารถนาในการใช้นะครับส่วนข้าวกล้องหรือข้าวซ้อมมือนั้นโรงสีจะสีไปแค่ครั้งเดียว
อืม
เพื่อให้ พวกแกลบซึ่งเป็นเปลือกแข็งๆเนี่ยหลุดออกไปจากเม็ดข้าวซะ เหลือชั้นที่รองลงมาก็คือชั้นที่เป็นพวกสีอ่อนๆเหลืองๆนวลๆต่างๆก็แล้วแต่จะพูดกันนะครับเป็นชั้นที่จะมีพวกไฟเบอร์มีวิตามินมีเกลือแร่ต่างมากมาย ที่เรียกว่ารำข้าวนั่นเองนะครับแต่ยังติดเม็ดอยู่
อืม
เราก็เรียกว่าเป็นข้าวซ้อมมือซึ่งแต่โบราณมาปู่ย่าตาทวดของเราเนี่ยครับไม่ได้ใช้โรงสีในการที่จะสีข้าวเพื่อมากินนะแต่ใช้วิธีการตำสดๆเลยนะครับก็เรียกว่าข้าวซ้อมมือนั่นเองนะครับก็ทำให้คนโบราณกินแต่ข้าวซ้อมมือแต่คนสมัยใหม่นี่เอาสวยเอาเท่เอาหล่อ ให้ข้าวเม็ดขาวจั๊วะเลยนึกว่าดีในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันการพิสูจน์ทางการแพทย์ได้แล้วนะครับว่า ข้าวซ้อมมือนั้นจะมีประสบปรากฏการณ์ในการที่จะย่อยเข้าสู่กระแสเลือดเราเนี่ย ได้ปริมาณของน้ำตาลที่เข้าสู่ร่างกายเนี่ย คงที่คล้ายๆข้าวขาวเหมือนกัน
อืม ครับ
แต่มันใช้เวลาในการย่อยเนี่ยค่อยๆเป็นค่อยๆไป สะสมทีละนิดทีละหน่อยเนื่องจากมีมีพวกไฟเบอร์เยอะนะครับมี
อืม
เส้นใยต่างๆเยอะนั่นเองทำให้มันค่อยๆละลาย น้ำตาลที่ได้จากการ ย่อยแป้งจากเม็ดข้าวเนี่ยเข้าสู่กระแสเลือดเราทีละนิดทีละนิดตามความต้องการใช้ ไม่โหมเข้าไปทีเดียวเหมือนกับข้าวขาว
ครับ
มีผลทำให้น้ำตาลในเลือดเราเนี่ยไม่พุ่งจู๊ดขึ้นไปทันทีหลังกิน ข้าวนะครับ ค่อยๆจ่ายน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดแล้วก็มีพลังงานน้ำตาลใช้ตลอดเวลาเลยนะครับแบบที่มันพอเหมาะพอดีไม่มากจนเกินไปซึ่งภาษาแพทย์เขาเรียกว่าอันนี้เป็น glycemic index นะครับ
อ๋อ
ดัชนีการดูดซึมและย่อยเข้าสู่ร่างกายใช้เวลานานหรือเวลาสั้นกว่ากันแค่ไหน มีผลทำให้ร่างกายปรับตัวได้ดีกว่า นะครับผลการมาคือเราได้เส้นใยและวิตามินและเกลือแร่ ด้วยในกรณีของกินข้าวซ้อมมือ ในคนสูงวัยส่วนใหญ่แล้วจะ ชมออกปากว่าโอ้มันดีจริงๆนะเพราะว่ายายหรือย่าเนี่ย
ครับ
เป็นคนท้องผูกหลานเอ้ย
อืม
แต่พอกินข้าวซ้อมมือข้าวกล้องเนี่ย แล้วการขับถ่ายดีขึ้นเยอะเลย อันนี้เรื่องจริงครับเพราะว่าเส้นใยที่ติดเม็ดข้าวซ้อมมือหรือข้าวกล้องมาที่เราเห็นชัดๆว่าเป็นออกสีนวลๆไม่ได้ขาวจั๊วะเนี่ยครับ เป็นเส้นใยไฟเบอร์ที่ร่างกายใช้แล้วก็ขับถ่ายช่วยขับถ่ายอย่างยิ่งเลย ผลคือดีไปหมดตั้งแต่เริ่มกินเข้าไปวิตามินเกลือแร่ก็แยะน้ำตาลในกระแสเลือดก็ไม่เข้าไปทีเดียวพรวด แต่ค่อยๆซึมค่อยๆซึมแบบที่พอเหมาะพอดีใช้ได้ตลอดทั้งวันร่างกายจึงมีความสดชื่นแจ่มใสและรวมทั้งสุดท้าย จะช่วยการขับถ่ายออกจากร่างกายให้สะดวกขึ้นด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อที่ดีมากมีผลทำให้คนเชียร์ให้กินข้าวซ้อมมือหรือข้าวกล้องนะครับแต่คนก็
อืม
ไม่ค่อยจะหามากินกันเท่าไหร่เพราะความเคยชินเก่าๆเคยกินข้าวขาวนะครับอันนี้คือประเด็นสำคัญนะครับ
ครับ อืมยกตัวอย่างให้คุณผู้ฟังเห็นภาพกันไปเลยดีกว่าครับคุณพ่อสมมุตินะครับสมมุติไอ้ค่า จี ไอ หรือว่า glycemic index ที่คุณพ่อพูดถึงเนี่ยเกี่ยวกับการย่อยและดูดซึมนะฮะน้ำตาลเข้าร่างกายเนี่ยนะครับเปรียบเทียบกันเลย
ครับ
ข้าวขาวกับข้าวกล้องสมมุติเรากินข้าวขาวหนึ่งจานข้าวกล้องหนึ่งจานเท่าๆกันเลยคนคนเดียวกันเลยไอ้กอล์ฟนี่แหละนะฮะกินอ้ำเข้าไปข้าวขาวหมดหนึ่งจานอีกทีนึงอีกวันหนึ่งมากินข้าวกล้องหมดหนึ่งจานสมมุติว่าเข้าสู่กระบวนการย่อยพร้อมกันเลยนะครับข้าวขาวย่อยเสร็จปุ๊บได้น้ำตาลก้อนหนึ่ง
ครับ อืม
ไอ้น้ำตาลก้อนนี้ที่ข้าวขาวย่อยเสร็จร่างกายทำไงต่อครับ
ร่างกายก็ดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดเลยทีเดียวเพราะว่ามันมีน้ำปริมาณของน้ำตาลที่ย่อยจากการย่อยแป้งเนี่ยได้แยะ เป็นเข่งๆนะครับ
อืม ครับ
ก็ดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดเลย ในกระแสเลือดจึงมีน้ำตาลพุ่งขึ้นปูดเลยคล้ายๆกับเป็นเบาหวานชั่วคราวทีเดียวนะครับ
อ๋อแล้วในอีกส่วนหนึ่งครับข้าวกล้องที่ก๊อฟเนี่ยคนเดิมเนี่ยนะฮะกินข้าวกล้องเข้าไปหนึ่งจานเหมือนกันเนี่ยแล้วก็เข้าสู่กระบวนการย่อยร่างกายก็ย่อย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  แล้วมันก็ต้องได้น้ำตาลร่างกายทำไงต่อครับคุณพ่อ
ครับ ย่อยจากน้ำตาลแล้วแต่น้ำตาลนั้นค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทีละน้อยไม่ได้พุ่งปรูดสูงเหมือนภูเขาเหล่ากานะครับเพราะฉะนั้นก็ดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้เป็นขนาดที่เหมาะสมดีพอดีที่ร่างกายต้องการใช้เหมือนกับ ซื้อรถเงินผ่อนนะครับ
อ๋อค่อยๆผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์
ค่อยๆจ่ายไปเดือนละครั้งเดือนละครั้ง
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ศูนย์เปอร์เซ็นต์
อืม ไปเรื่อยๆนะครับนั้นร่างกายก็มีน้ำตาลใช้ตลอดผลคือทำให้น้ำตาลนั้นไม่สูงเกินไปในกระแสเลือด
ครับ
แต่ยิ่งเคสพวกนี้ครับในคนสูงวัยหรือคนที่มีโรคเบาหวานอยู่ด้วยแล้วเนี่ย การทานข้าวกล้องถือเป็นสุดยอดปรารถนาทีเดียวเพราะมันควบคุมน้ำตาลให้อยู่ระดับที่ปกติได้เสมอๆไม่พุ่งขึ้นพุ่งลงกับ ไม่ปกตินะครับ
อืมอันนี้เอาความจริงแอบมาตีแผ่กันครับคุณผู้ฟังครับคุณหมอปัญญานะฮะเริ่มให้ที่บ้านนะฮะกินข้าวกล้องตั้งแต่กอล์ฟอายุประมาณ ห้าหก ขวบกอล์ฟจำได้ตอนสมัยกอล์ฟเด็กๆเนี่ยกินข้าวกล้องครั้งแรกรู้สึกอึดอัดใจมากเลยสารภาพเลยนะตอนประมาณ
อืมครับ
ห้าหก ขวบการกินข้าวกล้องเพราะเวลาอยู่นอกบ้านหรืออยู่ที่โรงเรียนประถมเนี่ยนะครับ เราก็กินข้าวขาวปกติแต่กลับบ้านมาแล้วที่บ้านเนี่ยกินข้าวกล้องแล้วก็เป็นการกินข้าวกล้องแบบเพียวๆเลยนะฮะมันก็จะ
อืม
กรุบกรุบกรอบกรอบแปลกๆกลิ่นก็ไม่เหมือนข้าวที่เราเคยกินในข้าวขาวที่มันแสนจะหอมหวานของเราเนี่ยไปเจอข้าวกล้องกลิ่นก็แปลกไปแล้วยังมีปัญหาอย่างหนึ่งที่คุณแม่บ้านจะต้องเจอนะคือการหุงข้าวกล้องเนี่ยนะครับมันบูดง่ายกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาครับถ้าเทียบกับข้าวขาวนะครับเพราะฉะนั้นการจัดการข้าวในบ้านอาจจะลำบากยากขึ้นนิดนึงแต่จากประสบการณ์ที่กินข้าวซ้อมมือมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยนะครับก็ได้ค้นพบอย่างหนึ่งครับว่าเราสามารถเดินสายกลางในเรื่องนี้ได้อ่าคุณพ่อเรามีวิธีการนะบ้านเรานั่นก็คือการผสมข้าวขาวกับข้าวกล้อง
อืม ครับ ผสม <laughs> อ่า พอผสมแล้วจะก็ได้ขนาดข้าวกล้องที่มันพอดีพอดีทำให้คนเนี่ยปรับตัวได้เร็วครับคุ้นชินระหว่างข้าวขาวกับข้าวกล้องที่กินนอกบ้านก็เป็นข้าวขาวส่วนใหญ่ พอผสมกันแล้วก็เท่ากับเธอครึ่งฉันครึ่ง
<laughs> ครับ
ข้าวกล้องสักครึ่งหนึ่งสัดส่วนข้าวขาวผสมอยู่ด้วยตอนหุงก็ปรับปริมาณน้ำที่ใช้ให้พอดีพอดีเราก็จำได้แล้วครับว่าใช้ใส่ข้าวกี่ถ้วยและน้ำกี่ถ้วยตามเข้าไปก็จะหุงได้พอดีพอดี
อืม
ผลคือทำให้เด็กๆในบ้านเนี่ยกินข้าวกล้องได้ง่ายขึ้นนะครับ เป็นผลดีต่อร่างกายของเด็กๆและเด็กก็จะคุ้นชินกับการกินข้าวกล้องได้ด้วยอีกหน่อยหนึ่งนะครับ
ครับก็แสดงว่าข้าวกล้องเนี่ยนะครับสามารถกินได้ตั้งแต่เด็กๆวัยทำงานวัยอายุรุ่นใหญ่และใหญ่ขึ้นไปจนไปวัยวัยรุ่นเก่าอายุมากๆก็สามารถทานได้ใช่ไหมครับคุณพ่อไม่ได้มีอันตรายแต่อย่างใดเลย
ถูกต้องครับนอกจากว่าจะมีวิตามินสูงด้วยนะครับก็ช่วยทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพดีเพราะว่าถือว่าอันนี้เป็นการทานข้าวให้เป็นยาอย่างหนึ่งด้วยนะครับ
เอาละครับ ทั้งหมดนี้คือความรู้ของซีรีส์เรื่องใหม่ของเรานะครับ อาหารเป็นยานะครับ เพราะอาหารคือความสุขส่วนหนึ่งของครอบครัวครับ เราจึงนำเสิร์ฟซีรีส์เรื่องอาหารเป็นยาเนี่ยนะครับ ต้องติดตามกันครับว่าอุ่นใจใกล้คุณหมอ Special ในเทปต่อๆไปของเราสองพ่อลูก จะมีเรื่องราวดีๆอะไรมานำเสิร์ฟให้นะครับ เชื่อได้เลยว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์เรื่องยาวแน่นอน เพราะว่าเรื่องราวเกี่ยวกับการกินนั้นทำแล้วมีความสุขมากสังเกตได้ คุณพ่อกอล์ฟเนี่ยเวลาพูดเรื่องอาหารเนี่ยจะมีความสุขมากๆนะครับเอาครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ข้าวขาวข้าวกล้องโดยสรุปแล้วสามารถทานได้ตั้งแต่วัยเด็กเลย เคี้ยวเคี้ยวข้าวเองได้เมื่อไหร่ก็เริ่มทานข้าวกล้องได้เลย ถ้าให้น้องๆหนูๆทานได้ง่าย สามารถหุงข้าวขาวคลุกเคล้าผสมกับข้าวกล้องได้ ก็จะทำให้ทานง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ
ข้อดีของเขาก็คือช่วยการขับถ่ายให้คล่องแคล่ว เพราะไฟเบอร์มีอุดมเต็มไปหมดเลย วิตามงวิตามินอยู่ครบถ้วน แต่อย่างไรก็แล้วแต่ข้าวขาวก็ไม่ใช่มันจะไม่ดีเลย แต่ถ้าเลือกได้ เลือกข้าวกล้องไว้บ้าง ก็จะได้สารอาหารและไฟเบอร์อย่างครบถ้วนครบครันนะครับ
แม้กระทั่งการทานขนมปังนะครับ ขนมปังก็เหมือนกันนะครับ มันจะมีขนมปังขาวๆเลย กับขนมปังอีกกลุ่มหนึ่งคือขนมปังโฮลวีตนะครับ
ใช่แล้ว
ขนมปังโฮลวีตก็คือเปรียบเสมือนข้าวกล้องนั่นเองนะครับ
อืม
ก็จะช่วยในการที่จะย่อยและซึมและดูดน้ำตาลเข้าไปในร่างกายแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป smooth เนียนเนียนๆได้ดีด้วยนะครับ
อ่าสำหรับผู้ป่วยนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับต้องควบคุมน้ำตาลเบาหวงเบาหวานเนี่ยดีต่อเขาแน่นอนนะครับ แล้วในส่วนของอ่ากลุ่มผู้สูงอายุที่จะมีปัญหาท้องผูกต่างๆเนี่ยเชื่อได้เลยว่าข้าวกล้องช่วยได้แน่นอน และทั้งหมดนี้คือเนื้อหาของอุ่นใจใกล้คุณหมอ Special ในเทปนี้ครับ ติดตามต่อไปว่าเราสองพ่อลูกมีเรื่องราวอะไรเกี่ยวเรื่องกินกินมานำเสิร์ฟกันนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วลาจากกันไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ